วันนี้นะคะ แล้วก็ในแอป Wallet ก็เราเติมไป 90 บาทเนาะ อันนี้ก็เสียงเปลี่ยนหน่อยนะ ก็ นี่ แล้วก็ดูนะ เราก็ซื้อสติกเกอร์ลาย ไปละ เรามาดูนี่ เดี๋ยว จำเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ ซื้อสติกเกอร์ลายไปแหละ ก็ เดี๋ยวเราจะมา เฮ้ย มันไม่ได้หรอแป๊บนึงค่ะ โอเคมาละ ก็ จดเลขที่เลขอ้างอิงไว้นะ กดไป อันนี้เราก็เพิ่งโหลด นี่ โอเค ก็เขาบอกว่าซื้อสติกเกอร์ลายไอเทมในเกมแบบง่ายๆ ก็ แล้วก็เขียนไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวก็เราก็จด โอเค เขียนเสร็จแล้วนะ ก็ ส่งเลย เอา เดี๋ยวแป๊บนึง กลับมาแล้ว โอเค ก็กดไปแล้วส่งขอบคุณที่ร่วมสนุกกับเราเรา ทำการเดือนภายใน1วัน ถ้าสิทธิ์ของคุณเป็นตามเงื่อนไขที่กำหนดคือเงินสูงสุด หนึ่งหมายเลขหนึ่งสิทธิ์ โอเค กดตกลง เราก็ซื้อสติกเกอร์ลายพี่กิฟต์ไปนะ ก็ ถ้า แบบโอ้ อันนี้8 บาท ก็เขาบอกคืนเงินหนึ่งวันเนี่ยเข้าเลย โอเค ก็เติมเงินพันนะ ใกล้ๆบ้าน ก็ง่ายมากเลย เดี๋ยวรอ อันนี้ก็ยังไม่ได้ชาร์จแบตเลย โอเค แค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ